จากสู่อ้อมกอดสาวแม่สอดจังเลย หลวงพ่อพระวอเจ้าเอ๋ย ลูกก็เป๋นเขยสาวเมืองแม่สอด ขับรถทางไกลตั้งหลายร้อยกิโล มาพบสาวงามคนโก้ เจดีย์โคสาวโมเสือ ลงจากดอยทุกสัน เจ้าพ่อลงรถลงกราบ เจ้าพ่อจงทราบ ขอนมัสอีกครั้ง ขอให้สมหวังดังที่ใจหมายปรอง สาวน้องๆ คนสวย สันจะบ่พาบอก ลงจากดอยถึงสัน เจ้าพ่อลงรถลงกราบ เจ้าพ่อจงทราบ ขอนมัสอีกครั้ง ขอให้สมหวังดังที่ใจหมายปรอง สาวน้องๆ คนสวย สันจะบ่พาบอก
แม่นละ
นี่เพลง
ยำเพลง